จังหวัดสระบุรีนะครับเป็นเมืองสำคัญตั้งแต่ครั้งสมัยโบราณที่เต็มไปด้วยศิลปะวัฒนธรรมหลากหลายเชื้อชาติเป็นพื้นที่ที่มีแม่น้ำป่าสักซึ่งเป็นแม่น้ำสายสำคัญไหลผ่านและที่นี่นะครับก็มีสถานสถานหลายแห่งที่ถูกสร้างขึ้นด้วยความศรัทธาพร้อมกับเรื่องราวของความทรงจำ มีประเพณีต่างๆที่น่าสนใจมีโบสถ์พระวิหารที่ถูกสร้างขึ้นโดยช่างฝีมือและที่วัดบ้านกอกนี้นะครับมีโบสถ์มหาอุดที่ครั้งหนึ่งนั้นเคยใช้ประกอบพิธีกรรมปลุกเสกวัตถุมหามงคลต่างๆมากมายเป็นโบสถ์ที่มีความสวยงามเฉพาะตัวและเป็นโบสถ์หลังเดียวที่หันหน้าออกไปทางด้านทิศตะวันตก สถานที่ที่มีความพิเศษแห่งนี้คือวัดบ้านกอกจังหวัดสระบุรีครับ ภายในพื้นที่บริเวณของโบราณสถานวัดบ้านกอกนี้นะครับผมซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมด 21 ไร่เมื่อมองย้อนกลับไปในสมัยก่อนในช่วงปีพุทธศักราช 2435 พื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านพร้อมใจกันสร้างวัดขึ้นมาและก็ตั้งชื่อวัดตามพื้นที่ถิ่นอาศัยและก็ได้ชื่อมาเป็นวัดบ้านกอก
เป็นรูปแบบเทวดาเทพพนม แต่ว่า สภาพก็จางๆลงไปแล้วนะครับผมแต่ว่าพื้นหลังใน background เขาเป็นสีเข้มเนาะก็ทำให้เราเห็นรายละเอียดได้ชัดเจนอยู่ว่าเป็นองค์เทวดา
ศิลปะที่เห็นตรงนี้นะครับผมเป็นการถ่ายทอดออกมาเป็นเรื่องราวของเทพชุมนุมกำลังพนมมือสักการะพระเจดีย์จุฬามณีที่อยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ครับ เมื่อเราได้เข้าไปยังภายในพระอุโบสถนะครับจะพบกับพระประธานที่เป็นรูปปูนปั้นที่กำลังทอดพระเนตรไปยังแม่น้ำครับเป็นการปั้นรูปแบบการนั่งสมาธิปางมารวิชัยเป็นผลงานของช่างศิลปะล้านช้างที่ได้ปั้นออกมามีขนาดหน้าตักกว้าง 66 เซนติเมตรสูง 116 เซนติเมตรพระพักตร์มีลักษณะกลมอิ่มเอิบมีพระเนตรที่เล็กพระนาสิกโด่งมีพระโอษฐ์บางพระกันยาวพระรัศมีเปลวทรงสูงอย่างชัดเจนครับซึ่งก็เป็นพุทธรูปที่แตกต่างจากพุทธรูปทั่วๆไปและที่สำคัญนะครับพระพักตร์ของพระองค์นั้นยังเอียงซ้ายออกไปทางด้านแม่น้ำเล็กน้อยดูเหมือนว่าพระประธานองค์นี้นะครับจะถูกตั้งใจสร้างให้รับกับสายตาคนที่ได้มองมาจากทางเรือให้ผู้คนที่เดินทางโดยสายเรือรับรู้ว่าได้อยู่ในสายตาของพระประธานตลอดเวลาครับ และในส่วนภาพจิตรกรรมฝาผนังพระอุโบสถของวัดบ้านกอกแห่งนี้นะครับล้วนมีสภาพชำรุดและลบเลือนเป็นภาพที่เขียนด้วยสีฝุ่นผสมกาวซึ่งนับเป็นเทคนิคในยุคสมัยโบราณครับ
แผ่นไม้แผ่นใหญ่นะครับหนานะครับแล้วก็มีการแกะสลักเป็นรูปเทวดา นะครับผม ก็จะมีเป็นเหมือนเป็นรูปลายดอกไม้นะครับเป็นแบบเป็นช่อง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 แล้วก็มีดอกไม้ดอกไม้แล้วก็ข้างในก็ เหมือนเขาจะประดับอะไรไว้สักอย่างนะ เป็นเหมือนเป็นกระจก หินกระจกเนาะ
กระจกชิ้นเล็กๆเหล่านี้นะครับที่ถูกประดับลงบนบานประตูบานใหญ่ของพระอุโบสถเป็นความตั้งใจของช่างฝีมือโบราณจากเวียงจันทร์ครับโดยทั้งหมดนี้นะครับถูกออกแบบให้เป็นรูปดอกไม้โดยช่างก็ได้ใส่รายละเอียดลงไปบนแผ่นประตูทั้งบานเลยนะครับ สาเหตุที่มาของคำว่าวัดหัวโลเขวนั้นก็มาจากการที่ใครผ่านมาทางน้ำหน้าวัดก็ต้องแลหันกลับมามองความสวยงามยิ่งในช่วงพระอาทิตย์ยามเย็นแล้วเราก็แสงของพระอาทิตย์จะกระทบลงบนบานประตูโบสถ์ทำให้โบสถ์หลังนี้นะครับมีประกายระยิบระยับประทับจิตกันเลยทีเดียวครับ
พระพุทธรูปองค์นี้นะครับผมลักษณะคือท่านก็ไม่ได้แบบ มองตรงๆเนาะมีการแบบ พระพักตร์ของท่านอาจจะเอียงไปทางด้านซ้ายมือนิดนึงนะครับผมแล้วก็ สายตาเนี่ยก็ อย่างที่ท่านผู้รู้ก็ได้กล่าวว่า ได้มองไปทางทิศทางของแม่น้ำ ผมว่าเป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันนะที่สร้าง อะไรแบบนี้นะ เป็นพุทธรูปที่มองที่แม่น้ำทุกคน
ภาพจิตรกรรมฝาผนังของพระอุโบสถของวัดบ้านกอกแห่งนี้นะครับล้วนมีสภาพชำรุดและลบเลือนเป็นภาพที่เขียนด้วยสีฝุ่นผสมกาวซึ่งก็นับเป็นเทคนิคในยุคสมัยโบราณครับเป็นการวาดเรื่องเล่าชาดกที่อยู่ในระหว่างบานหน้าต่างในส่วนของผนังทั้ง3ด้านจะถูกแบ่งออกเป็น2ชั้นมีลายดอกไม้ก้ามปูเรียงแบ่งเป็นเส้นโดยรอบด้านบนเหนือขอบหน้าต่างจะเป็นลายมงคลของศิลปะแบบจีนมีรูปผลท้อดอกบัวตันดอกเบญจมาศผลทับทิมค้างคาวและจักจั่นซึ่งทั้งหมดจะอยู่ภายในทั้ง3ด้านของพระอุโบสถหลังนี้ครับ วัดหัวเรือเขวเป็นชื่อที่ชาวบ้านในสมัยก่อนใช้เรียกสถานสถานแห่งนี้ครับเพราะมีเรื่องราวที่ทำให้ต้องเรียกชื่ออย่างนั้นที่เกิดจากความงดงามสะดุดตาของพระอุโบสถที่ถูกสร้างขึ้นริมแม่น้ำป่าสัก พระอุโบสถที่เต็มไปด้วยความประณีตทางงานศิลปะผสมผสานกันในหลายๆวัฒนธรรมเป็นผลงานที่ถูกจัดทำโดยช่างฝีมือสมัยโบราณทำให้ผู้สัญจรทางน้ำนะครับเมื่อเดินทางผ่านมาบริเวณวัดจะต้องจอดเรือและหันหัวเรือกลับมาดูความสวยงามของพระอุโบสถ ปัจจุบันพระอุโบสถหลังนี้นะครับมีอายุมาอย่างยาวนานกว่า 175 ปีแล้วครับ เป็นพระอุโบสถมหาอุดที่ตั้งอยู่ในวัดบ้านกอกตำบลบ้านแก้งอำเภอเฉลิมเกียรติในจังหวัดสระบุรี เทพธิดาด้านหน้าตรงนี้นะครับคือนางเมขลาผู้ถือดวงแก้วมณีที่ลอยอยู่กลางอากาศโดยอีกฝั่งจะเป็นรามสูรที่กำลังขว้างขวานเข้าใส่นางเมขลาครับ สภาพของผลงานนะครับเป็นสภาพผลงานที่ไม่สมบูรณ์เป็นฝีมือของช่างพื้นบ้านเป็นการผสมผสานระหว่างงานศิลปะล้านช้างกับงานศิลปะทางภาคกลางครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับถูกบรรจงสร้างให้เป็นทั้งซุ้มประตูที่มีความงดงามอลังการและก็ได้แสดงถึงพระเจดีย์จุฬามณีที่อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์โดยมีเหล่าทวยเทพแวดล้อมอยู่หน้าทางเข้าพระอุโบสถหลังนี้ครับ
ตรงนี้ผมพาเพื่อนทุกคนนะมาที่โบสถ์มหาอุด นะครับที่หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตก ปกติแล้วส่วนใหญ่โบสถ์มหาอุดเนี่ยจะหันหน้าทางทิศตะวันออกนะแต่นี้เป็นเหมือนเป็นหลังแรกที่รู้จักแล้วก็หันไปทางทิศตะวันตก แล้วก็มีประติมากรรมที่เลือนลางมากนะครับผมแต่ว่ามันมีความอ่อนช้อยที่แฝงอยู่คือทั้งหลังเลยนะ ทั้งศิลปะประติมากรรมจิตรกรรมต่างๆนะครับมันมีความละเมียดละไม ความละเอียดอ่อนแต่นี่คือโบสถ์มหาอุดนะเข้าออกเพียงทางเดียว แล้วก็มีบานหน้าต่างนะครับฝั่งละ3บานนะครับผม เป็นหน้าต่างแบบทรงลึกเข้าไปนะครับ ประตูของพระอุโบสถเนี่ยก็จะถูกประดับประดาไปด้วยหินกระจกนะครับเป็นช่องๆซึ่งทำเป็นรูปดอกไม้นะตรงนี้ก็เป็นเหตุที่มาของที่ว่ากันว่าเขาเลยมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรือที่เดินทางผ่านตรงนี้ ทำให้มีชื่อวัดแห่งนี้ว่าวัดเรือเขวเพราะว่าเรือผ่านปุ๊บเนี่ยเจอประตูบานวัดแห่งนี้ที่นี่สวยมากนะถ้าสะท้อนแสงเวลาพระอาทิตย์กำลังตกดินเนี่ยทำให้เรือเนี่ยต้องหันหลังกลับมาดูนะครับเหมือนทุกคนจะต้องแบบหันกลับมามองนะครับผมพระอุโบสถหลังนี้ ผมก็ว่าน่าจะสวยแล้วเนาะ ถูก สร้างขึ้นมานะครับแล้วก็มีความพิเศษอย่างหนึ่งคือเป็นพระอุโบสถมหาอุดที่หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับและด้านหน้าก็ประดับด้วยกระจกสีเวลาเขาสะท้อนแสงเวลาพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยก็จะเกิดความระยิบระยับมีความสวยงามนะฮะแล้วก็เวลา คนที่สัญจรทางน้ำเนี่ยมาแบบทางเรืออย่างเงี้ยพอผ่านพระอุโบสถอันนี้ฮะต้องเอี้ยวกลับตัวมาดูเหมือนเวลาผ่านปุ๊บโดนแสงของประตูพระอุโบสถนะฮะสะท้อนนะครับมีความสวยงามมากๆนะ
ถัดออกมาด้านข้างจะเป็นลานกิจกรรมที่ทางวัดใช้สำหรับมาปฏิบัติธรรมฟังเทศน์ของพระสงฆ์บาสกบาสิกาของทางวัด
เดี๋ยวผมทดสอบนะไปยืนตรง ริมแม่น้ำนะครับ เรามองมาที่โบสถ์นะครับไม่รู้จะเห็น ความสวยงามหรือเปล่าเพราะตอนนี้คือพระอาทิตย์เขาก็จะอยู่ในช่วงเวลาตอนบ่ายก็ยังไม่ได้ตกดินนะครับอาจจะยังไม่ได้สะท้อนอะไรมากแต่ว่าเราก็อยากจะพิสูจน์นะว่าที่ว่ากันว่าเรือเขวคนเนี่ยเดินผ่านสัญจรทางเรือเนี่ยจะต้องหันหลังกลับมาดู อันนี้ก็เดินมาผ่านบริเวณ ดินแนวตลิ่งของแม่น้ำป่าสักนะครับผมตรงนี้ก็จะมีดินสไลด์ลงไปแล้วนะครับ เป็นดินสไลด์ลงซึ่งก็อันตรายอยู่นะ ตรงนี้เดี๋ยวผมลองหันกลับดูที่พระอุโบสถกันนะครับว่ากันว่า ต้องหันหลังกลับมาดู เอี้ยวตัวกลับมาดูเป็นยังไง ตรงนี้ไม่ใช่มุมตรงนี้ฮะ ตรงนี้ ฟับเข้าให้ คือในสมัยก่อนเนี่ย ตรงนี้มันอาจจะไม่มีต้นไม้ปลูกเหมือนปัจจุบันนี้นะครับตรงนี้ทางวัดเขาก็ มีการปลูกต้นไม้เยอะขึ้นนะ จะมองเห็นพระอุโบสถไหมนั่นคือประตูพระอุโบสถ แต่นี่คือประตูเนี่ยเปิดเข้าไปนะครับไม่ได้ปิดนะครับ น่าจะอารมณ์ประมาณนี้นะ พระอาทิตย์ก็จะอยู่ประมาณนี้ ฟืบเข้าให้
ในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนครับน้ำในแม่น้ำป่าสักก็ดูทีท่าว่าจะลดลงไปค่อนข้างเยอะแต่กระแสของแม่น้ำก็ยังคงเชี่ยวสังเกตจากตลิ่งที่พังลงมาจากทางด้านบนของวัด ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับก็มักจะเกิดขึ้นกับริมตลิ่งแม่น้ำในหลายๆพื้นที่และในหลายๆจุดเองก็ต้องทำเขื่อนสร้างแนวกั้นกันดินสไลด์ลงไปยังแม่น้ำซึ่งตรงนี้นะครับก็ยังต้องใช้งบประมาณจำนวนมากเช่นกัน
ตรงหน้านี้ก็เป็นอาคารอเนกประสงค์ นะครับวัดก็เงียบสงบ ดูบรรยากาศโดยรวมของวัดนะครับ นั่นก็เป็นพระอุโบสถใหม่นะ แต่วันนี้ก็คงจะนำเสนอ รูปแบบของพระอุโบสถนะฮะให้เพื่อนๆได้ชมนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ของ จังหวัดสระบุรีของสถานที่ตรงนี้นะครับ
เมื่อเราได้ทดลองมุมมองจากแม่น้ำแล้วนะครับก็พอจะเข้าใจได้เลยว่าทำไมสมัยก่อนจึงเรียกว่าบ้านเกาะแห่งนี้ว่าวัดหัวเรือเขวแท้จริงแล้วนะครับเพราะความสวยงามโดดเด่นของพระอุโบสถที่ดูจะสะดุดตาทั้งรูปลักษณ์การสร้างที่ไม่เหมือนใครและแสงประกายริบระยับจากแสงที่กระทบบานประตูโบสถ์นะครับที่แห่งนี้นะครับถือเป็นหนึ่งในพระอุโบสถโบราณที่สักครั้งในชีวิตนะครับต้องได้มากราบพระประธานที่อยู่ภายในครับ
ก็สำหรับท่านใดสนใจนะอยากเดินทางมาชมพระอุโบสถนะโบราณนะครับที่มีมาตั้งแต่ในยุคสมัยรัชกาลที่3นะครับเป็นพระอุโบสถมหาอุดนะครับหลังเดียวนะที่หันหน้าทางทิศตะวันตกลงแม่น้ำป่าสักนะมีพระประธานที่มีลักษณะพิเศษนะครับผมซึ่งเมื่อใครเดินทางมาถึงก็จะสังเกตเห็นได้ชัดเจนนะว่าท่านพระพักตร์ของท่านนั้นมองมาที่แม่น้ำเรื่องนี้เรื่องจริงนะฮะคือเราไปดูสถานที่จริงมานะครับผมก็สถานที่นี้ครับผมวัดบ้านกอกตำบลบ้านแก้งอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับผมจังหวัดสระบุรีนะใครสนใจนะเดินทางมาก็ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับMIXMUต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะอย่าลืมนะกดไลค์กดติดตามไว้นะครับผมเพื่อจะไม่ได้พลาดในคลิปต่อไปที่ผมจะเอาสถานที่ต่างๆนะครับที่น่าสนใจมานำเสนอเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้MIXMUต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ ลมเย็นมากเลยครับผมทุกคนแม่น้ำป่าสัก เย็นสดชื่น ตรงนี้ขอนำเสนอนิดนึงนะครับผมชอบมากเลยนะตรงนี้เป็นกระมังนะครับผมเขาเป็น DIY เอากระมังมาเป็นทำเป็นซิงค์ล้างจาน นะครับผมโอ้เจ๋ง นะครับกระมังใบใหญ่นะครับผมแล้วก็ติดกับไอตัวอุปกรณ์นี้นี่ก๊อกน้ำนะครับเปิดเดี๋ยวปิดสนิทก่อนแป๊บ มันจะต้องมีมุม เดี๋ยวนะ อ้าวเฮ้ย มันไม่ปิด เดี๋ยวนะปิดยังไงวะเนี่ย อันนี้สุดแล้วนะเฮ้ยทำไมไม่ปิดวะ เหมือนต้องดันเข้าหรือเปล่านี่ เหมือนก๊อกมันเสียนะเหมือนก๊อกมันชำรุด มันมีรอยแตกตรงนี้อยู่
What?
ทำไงดีวะ น้ำมันไหลตลอดเวลาทุกคนแป๊บนึงนะ มีขวดอะไรมาดันด้วยวะ เอาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนแล้วกัน จะดันได้ป่าวะ เออได้เว้ย โอ้โอเค
สำหรับการเดินทางมาชมความงดงามของศิลปะพระอุโบสถมหาอุดวัดบ้านกอกหลังนี้นะครับ สามารถเดินทางมากันได้ที่วัดบ้านกอกตำบลบ้านแก้งอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีครับ